ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอมีวิทยฐานะชำนาญการ ว.21 ปีการศึกษา 2563 ข้าพเจ้า นายอมรทัต กาญจนสิริ ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านหนองกระทุ่ม ผู้รับการประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อขอให้มีเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ ประจำปีการศึกษา 2563 และในส่วนของวิดีทัศน์นี้นั้นประกอบไปด้วย ส่วนที่ 1 ได้แก่ข้อมูลส่วนตัว ส่วนที่ 2 คือด้านที่ 1 การจัดการเรียนรู้ ส่วนที่ 3 ด้านที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน และส่วนที่ 4 ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ ส่วนที่ 1 ข้อมูลส่วนตัว ชื่อ นายอมรทัต กาญจนสิริ อายุ 27 ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่วันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2560 ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านหนองกระทุ่ม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู สถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองกระทุ่ม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 อายุราชการ 4 ปี 4 เดือน ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนเมืองนครราชสีมา พุทธศักราช 2545 สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย พุทธศักราช 2554 และสำเร็จการศึกษาปริญญาตรี ศึกษาศาสตรบัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษเกียรตินิยมอันดับ 2 จากมหาวิทยาลัยศิลปากร พุทธศักราช 2560 ประวัติการสอน ข้าพเจ้าเริ่มบรรจุตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านหนองกระทุ่ม ปีพุทธศักราช 2560 ดำรงตำแหน่งครูคศ1โรงเรียนบ้านหนองกระทุ่ม ปีพุทธศักราช 2562 และปัจจุบันเป็นครูคศ1โรงเรียนบ้านหนองกระทุ่ม ปีพุทธศักราช 2564 โดยมีหน้าที่หลักดังต่อไปนี้ 1. ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 2. รับหน้าที่สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 3. งานฝ่ายบริหารงานวิชาการ 4. งานฝ่ายปกครองโรงเรียน 5. งานอื่นๆตามคำสั่งโรงเรียน ชั่วโมงปฏิบัติงาน ชั่วโมงสอนตามตารางสอน 720 ชั่วโมง งานสนับสนุนการเรียนรู้ 1,033 ชั่วโมง งานสนองนโยบายและจุดเน้น 80 ชั่วโมง รวมทั้งสิ้น 1,833 ชั่วโมง ชั่วโมง PLC ชั่วโมง PLC ภาคเรียนที่ 1 40 ชั่วโมง ชั่วโมง PLC ภาคเรียนที่ 2 20 ชั่วโมง รวมชั่วโมง PLC ตลอดปีการศึกษาได้ 60 ชั่วโมง การพัฒนาตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศ.กำหนด ในปี 2563 นั้น ข้าพเจ้าได้ลงอบรมชื่อหลักสูตร การลดความเสี่ยงภัย ภัยพิบัติธรรมชาติ และการปรับตัวรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสำหรับบุคลากรในสถานศึกษา เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 จำนวนชั่วโมงรวม 20 ชั่วโมง ข้าพเจ้าไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย และไม่เคยถูกลงโทษทางจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอน หมายถึง การจัดทำหลักสูตร และหรือพัฒนาหลักสูตร เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีปัญญา มีศักยภาพในการศึกษาต่อและประกอบอาชีพตามมาตรฐานตัวชี้วัด สมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการ รูปแบบที่หลากหลายและเหมาะสม เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติ มีจำนวน 8 ตัวชี้วัด มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดที่ 1.1 การสร้างและหรือการพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้ามีการวิเคราะห์หลักสูตรตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด และหรือผลการเรียนรู้ นำไปจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และหรือผลการเรียนรู้ ปรับประยุกต์หลักสูตรรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน ท้องถิ่น และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง มีการประเมินผลการใช้หลักสูตรอย่างเป็นระบบ และนำผลการประเมินหลักสูตรมาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น 1.2 การจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.2.1 การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ท้องถิ่น และเหมาะสมกับผู้เรียน มีการใช้กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ การเรียนการสอนแบบ Active Learning และมีการปรับประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการเรียนการสอน มีการประเมินผลการใช้หน่วยการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงยิ่งขึ้น ตัวชี้วัดที่ 1.2.2 การจัดทำแผนการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้สอดคล้องกับการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ธรรมชาติของผู้เรียน และบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น ที่มีองค์ประกอบครบถ้วนตามรูปแบบที่หน่วยงานการศึกษา หรือส่วนราชการต้นสังกัดกำหนด และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง มีกิจกรรมการเรียนรู้สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้และผู้เรียน มีบันทึกหลังการสอนที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.2.3 กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ เทคนิค และวิธีการที่เน้นการปฏิบัติ มีความหลากหลาย ใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี การจัดการเรียนรู้ การวัดผลและประเมินผลตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้จุดประสงค์การเรียนรู้ และสอดคล้องกับธรรมชาติของผู้เรียนและสาระการเรียนรู้ มีการประเมินผลการใช้กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น อีกทั้งยังได้รับการนิเทศจากผู้อำนวยการโรงเรียนในสถานศึกษา และต่อไปนี้คือตัวอย่างคลิปในการใช้กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ครับ
งงเลย
You ask a question?
โอเค วิชาเดียว
Don't forget to speak English. Ask the question in English. Okay? Oh my god. ตัวชี้วัดที่ 1.2.4 คุณภาพผู้เรียน แน่นอนว่านักเรียนของเราไม่เพียงแต่ต้องเก่งแต่ยังต้องเป็นเด็กดีด้วย ดังนั้นคุณภาพผู้เรียนจึงไม่ใช่การตัดสินเพียงแค่เกรดเฉลี่ย แต่ยังรวมไปถึงคุณลักษณะและสมรรถนะที่นักเรียนพึงจะได้รับในการเรียนจากโรงเรียน โดยตัวชี้วัดได้กล่าวว่าจำนวนผู้เรียนไม่น้อยกว่า60%มีผลการพัฒนาคุณภาพเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานกำหนด โดยในรายวิชาที่ข้าพเจ้าได้รับผิดชอบนั้น นักเรียนทั้งหมดรวมเฉลี่ยแล้วอยู่ใน85.97%มีผลการพัฒนาคุณภาพเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ตัวชี้วัดที่ 1.3 สื่อนวัตกรรมแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ และจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.4 การวัดและประเมินผล มีการสร้างและพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และหรือผลการเรียนรู้และจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการประเมินตามสภาพจริง มีการประเมินคุณภาพของเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.5 การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการใช้กระบวนการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้วิธีการที่ถูกต้องและเหมาะสมกับสภาพปัญหาและความต้องการจำเป็น จากนั้นนำผลการแก้ปัญหาหรือการพัฒนาของผู้เรียนไปใช้ให้เกิดประโยชน์ การบริหารจัดการชั้นเรียนหมายถึงการจัดกิจกรรม สิ่งอำนวยความสะดวก จัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมสนับสนุนและช่วยเหลือผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข และเป็นผู้เสริมแรงชี้แนวทางให้ผู้เรียนศึกษาแสวงหาความรู้ คิดวิเคราะห์ ปฏิบัติ และค้นพบคำตอบด้วยตนเอง มี 3 ตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดที่ 2.1 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียน ให้มีสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้ห้องเรียนมีความปลอดภัย และให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียน อีกทั้งยังส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิตและการทำงาน มีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีค่านิยมที่ดีงาม ปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตัวชี้วัดที่ 2.2 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ สังเคราะห์ จัดทำ และใช้สารสนเทศของผู้เรียน ในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีโครงการและจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2.3 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชาอย่างเป็นระบบ ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน ใช้สารสนเทศในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียน ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ หมายถึง กระบวนการการพัฒนาสมรรถนะและวิชาชีพครู โดยมีแผนการพัฒนาตนเอง และพัฒนาการพัฒนาตนเองตามแผนอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงานความต้องการจำเป็น องค์ความรู้ใหม่ นโยบาย แผนกลยุทธ์ของหน่วยงานการศึกษา หรือส่วนราชการต้นสังกัด มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในระดับสถานศึกษา หรือระดับเครือข่าย หรือระดับชาติ และแสดงบทบาทในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community หรือที่เราเรียกว่า PLC ด้วยความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตรที่มีวิสัยทัศน์ มีคุณค่า เป้าหมาย และภารกิจร่วมกัน ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพการเรียน เพื่อให้เกิดความเป็นวัฒนธรรมองค์กร และสร้างนวัตกรรมจากการเข้าร่วมในชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยด้านที่ 3 นั้นมีจำนวน 2 ตัวชี้วัดด้วยกัน ดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการจัดทำ ID Plan หรือแผนพัฒนาตนเอง ที่สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงานตามความต้องการจำเป็น หรือตามแผนกลยุทธ์ของหน่วยงานการศึกษา หรือส่วนราชการต้นสังกัด และยังพัฒนาตนเองตามแผนที่กำหนดไว้ ตัวชี้วัดที่ 3.2 การพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC ร่วมกับคุณครูช่วงชั้นที่ 2 หัวหน้าระดับ และผู้อำนวยการโรงเรียน เพื่อพูดคุยกันถึงปัญหาที่พบเจอในการเรียนการสอน พร้อมทั้งช่วยกันหาวิธีการแนวทางในการแก้ไขปัญหา ให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่เหมาะสมถูกต้องตามที่ผู้สอนได้คาดหวัง และถ้าหากในการนำเสนอข้อมูลยังมีหลักฐาน เอกสารไม่เพียงพอ ท่านคณะกรรมการและผู้อำนวยการสามารถใช้สมาร์ทโฟนที่ท่านมีอยู่ สแกน QR Code ที่ขึ้นบนจอด้านขวามือ เพื่อรับชมเอกสาร หลักฐาน ภาพ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการประเมินได้เลยครับ สุดท้ายนี้ ข้าพเจ้า นายอมรทัต กาญจนสิริ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการ และผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกระทุ่มเป็นอย่างสูงในโอกาสนี้ ขอบพระคุณครับ